คือทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะฮะอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลเนี่ยได้ทำวิจัยฮะการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยว่าในเรื่องของอิทธิพลของเงินในการซื้อเสียงเนี่ยต่อผล
ค่ะ
ที่นำไปสู่การชัยชนะทางการเมืองเนี่ย งานวิจัยมันระบุชัดเจนว่าเงินไม่ได้มีอิทธิพลชี้ขาดในการทำให้ทิศทางของเสียงเนี่ยมันเปลี่ยนได้ คือมาถึงยุคนี้แล้ว นะครับคือผู้กองอาจจะคิดจากสมมติฐานของตัวเองความเข้าใจของตัวเองในบริบทหนึ่งก็ว่ากันไป แต่ว่ามันมีสถาบันทางวิชาการซึ่งมีการทำวิจัยเรื่องนี้อย่างเอาเป็นเอาตายอย่างมืออาชีพ ผมไม่รู้ว่าในสังคมเราจะเชื่อใครในเรื่องนี้นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องถ้าคุณไม่ชนะระบอบทักษิณด้วยการเลือกตั้ง ผมถามว่าแล้วผู้กองและเพื่อนๆจะชนะระบบทักษิณด้วยวิธีการอะไร คุณจะเปลี่ยนแปลงระบบนี้ด้วยวิธีการอะไรผมอยากรู้ คุณยอมจ่ายต้นทุนที่ประเทศจะต้องจ่ายให้กับไอ้วิธีการที่คุณคิดว่ามันจะทำลายระบบทักษิณได้ที่คุณเกลียดชังคุณจ่ายมันด้วยอะไร เช่นการปฏิวัติปี 49 และนำไปสู่ความต่อเนื่องความขัดแย้งทางการเมืองต่อเนื่องกันมา คุณคิดว่าคุณทำลายระบบทักษิณได้ตกลงได้ไหม ไม่ได้นะ เพราะว่าการที่คุณทำลายระบบทักษิณโดยวิธีการไม่ใช้กระบวนการเลือกตั้ง คุณเท่ากับคุณได้ทำการพิฆาตหรือสังหารสิทธิ์ของประชาชนมันกระทบไปถึงประชาชน15ล้านเสียง19ล้านเสียงที่ไปโหวตเลือกตั้งแล้วเขาไม่ยอม ต่อให้คุณจับคุณทักษิณไปได้และไปทำอะไรคุณทักษิณได้แต่คุณเปลี่ยนวิธีคิดของคน15ล้านเสียงไม่ได้ด้วยวิธีการซึ่งไม่เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยเพราะว่าไอการที่15ล้านเสียงไปสร้างระบบทักษิณเนี่ยมันเดินเข้าคูหา และตั้งใจไปสร้างระบบทักษิณนี้ขึ้นมาโดยวาทกรรมเรื่องระบบทักษิณนะแต่ความเป็นจริงมันคืออะไรมันคือการเลือกพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาเห็นว่านโยบายและบุคลากรเขาเนี่ยและผลงานที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำสิ่งนั้นและเป็นรูปธรรม เป็นประโยชน์ต่อประชาชน วันหนึ่งหากมีพรรคการเมืองอื่นหรือพรรคการเมืองเก่าที่ทำมาเนี่ยด้อยประสิทธิภาพลงแล้วพรรคการอื่นๆเนี่ยได้พัฒนาขึ้นดีขึ้นแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเหมือนกันทั่วโลก